เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในช่อง Regene_slot มา ต่อจากไอ้ซุด มา Sugar Rush ภาค หนึ่งพัน นะมาเลยอันนี้ความทรงจำดีๆที่มีอยู่ อืม ได้กำไรมาใช่ไหมก็จะ เอามาละสี่พันไปก่อน ถ้าเกิดว่า ไม่ได้กำไรก็ไม้สุดท้ายก็จะเทครับ อืมไปเลยดีกว่า ไม้แรก super super free spin สิบหมุน โอ้ย สองตัว อือหือ ล่อตาล่อใจเหลือเกิน ไหลไปเพื่อนหมีแดงหมีแดงได้ไหมโอ้ ชูก้ารัสนี่ เอ้ยผมนึกว่าจะแตกชูก้าชูก้ารัสภาคหนึ่งพันนี่ถ้าจำไม่ผิด ผมเล่นแตกไปแต่ ก็เมื่อกี้นี้แหละไอ้เมื่อกี้นี่แหละแต่จำไม่ได้ว่าได้อัดคลิปหรือเปล่า ไม่ได้อัดมั้ง อืม เมกาเป็นหนึ่งดอกสามร้อยแปดบาท น่าจะไม่ได้อัดแหละ เพราะว่าเกมนี้ล่าสุดก็น่าจะเป็นคลิปแจกนะ ก็ ฝากติดตามกันไว้ครับ มีกิจกรรมอะไรดีๆก็ เดี๋ยวจะมาบอกกัน ก็ฝากติดตามไว้ อืมฝั่งนี้เริ่มมีคูณนะครับ ดาวมา โอ้ต่อไปอะไรยากจังเลย เซ็นเลยวะ เจ็ดร้อยสามสิบสองบาทแต่มันเหลือแค่สี่หมุนนะดิ แตกในได้ไหมอะ ขอแตกในจะได้หรือไม่ หมีแดง อืม โอ้โห ลูกอมไม่ได้ครับ ไอ้ลูกอมกลมๆเนี่ยไม่ได้ เรียบร้อย เจ๊ง อ่ะ มาที่สอง ต่อไป ถ้าเกิดสองไม้นี้ยังไม่ได้กำไร เดี๋ยวเจอกัน อืมเดี๋ยวเจอกัน โอ้ไม่ไหลเลยไหลให้หน่อยดิมันก็ไหลให้กูหน่อย เออ มีมะเขือยาวมีมีหมีส้ม มีดาว อ่ะอะไรต่อ บิ๊กดอกแรก เกมนี้สำคัญเลยเนี่ยคือต้อง แตกในครับ ถ้าแตกในนี่โอ้ เยอะเลย ถ้าแตกในนี่ก็ได้ลุ้นต่อครับ แต่ปัญหาคือรู้สึกว่าหลังๆมามันไม่ค่อยจะแตกในให้ดิหัวใจโอ้ไม่ได้ หลังๆมารู้สึกว่า แตกในยากๆเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยขอได้ไหม อืม หัวใจมา โอ้ยไม่ได้วะ โถเอ้ยเพื่อน เรียบร้อย เหมือนเดิมเลย หมดสมังกำไรกูที่ได้มาเนี่ย อืม ไม้นี่ห้าพัน แล้วถ้าเกิดไม้นี้ยังไม่แตกอีกนะไม้หน้า เจอกัน all in อืม โอ้ยากอะต่อต่อยากครับเออได้ ได้มะเขือได้หมี่ส้มต่อ อืม อะไรอะดาวได้ปะ ดาวได้ว่ะ ไอ้ มะเขือม่วงมะเขือม่วงก็มา มีอะไรต่อไหมอะ อือหือ ถือว่าเปิดหมุนแรกมาดีนะครับ แต่หมุนสองไม่ดีแหละว่าวอย่างเงี้ย หมุนสามด้วย อ่ะได้หัวใจ โอ้ หนักเลยมึง อืมลูกอม หัวใจได้ปะอ่ะหัวใจต่อ ยากแล้ว สีแดง อืม อืม เรียบร้อย หมีม่วง สุดท้าย โอ้ไม่แตกนายให้ อ่ะโอเค อ่ะไป เฮ้ย อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย อืม ซื้อยากซื้อเย็น ทำไมมันไม่อยากให้ซื้อเหรอหรืออะไร อ่ะมาสุดท้าย กับการออินจะรอดไม่รอด เอาเปิดมาก็ไม่ดีละ อือหือสองตัวแตกไหนได้ปะ ขอร้อง อืม อะไรวะ เรียบร้อยครับ ไม่ทันแล้วเพื่อน มันไม่ทันแล้วอะ ต้องเข้าใจกับแตกใน แตกในยังยากเลยครับ มันว่าวมาขนาดนี้ เรียบร้อย นั่นไง นั่นไง หมดกัน กำไรกูวันนี้ อืม ดูมันกวนตีนนะครับ ข้างนอกนี่ไหลดี โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ซื้อธรรมดาก็ได้วะ อัดไป พันสองร้อยเผื่อจะได้ทุนคืน ทุนของเราจริงๆคือห้าพันนะครับ เผื่อจะได้ห้าพันคืน แต่ก็รู้นะโอกาสมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อะ แต่ก็ยังหวังเล็กๆ ดาว เออ ไหลไปเพื่อน อืม ทักไม่ได้เลยมึงนี่ ทักไม่ได้เลยนะครับ อืม ได้หมีแดงต่อ ยากแล้วทีนี้ เอ้ย กูทำอะไรวะเนี่ย ดาวได้ไหมดาวหนึ่งตัว อ่ะดาวมาโอ้โหดาวเต็มเลย หมี ไม่ได้ อ่ะได้หมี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 ม่วงนะครับ อืม ถ้าแตกในก็ตรงนี้มันก็พอได้ลุ้นอยู่นะเนี่ยถ้ามันแตกให้นะ โอ้โหหัวใจเต็มเลย อืม คืนทุนว่ะ คืนทุนให้อ่ะ อ่ะหัวใจอีกดอก เออ เรียบร้อย โอ้ยขาด นิดเดียวเอง ไป เอ้ยมา สี่ตัว ไม่เคยจะได้เลยเพิ่งจะได้เนี่ยหมายถึงรอบนี้นะครับ ได้ยากได้เย็นจัด อ่ะแล้วไหนอ่ะ รอบหมุนกูก็ได้มายากมึงก็ใช้ของกูเปลืองจังเลย อืม ดีๆเพื่อนอย่าว่าว อืม จ่ายให้หน่อย หมีแดงหมีม่วง อะไรต่อไหมหมีส้มได้ปะ ไม่ได้ครับ หัวใจสีส้ม อ่ะ อ่ะเอ้ยมีจะมีดาววะ หมีม่วงได้ปะ โอ้ยขาดหน่อยเดียว หมีส้มมา ดาวสองดวง ดาวมาวะ ยากแล้วทีนี้ เอ้ยได้ก็ยังได้หมีอยู่หมีแดงลงมาได้ไหมเรียงๆมาเลย ไม่ได้ โอ้ ไปใจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ย เอาวะ แตกใน ได้ลุ้นครับได้ลุ้นทุนคืน อืมหมีม่วง หมีแดงมา อะไรต่อได้ไหม โอ้โหขาดนิดเดียวครับตรงนี้ตรงนี้เริ่มมีคูณแล้วนะ ครับตรงนี้เริ่มมีคูณแล้วได้ดาว อืม แต่เขามันก็ มันยังไม่ได้ครับคูณมันยังไม่เยอะไม่พอ อืม มีอะไรไหม โอ้ยมะเขือเต็มเลย ยาก ไม่เป็นไร ปึ๊บ เนี่ยถ้าเกิดนี่มันแตกไหนให้ตอนที่เราเทนะมึงเอ้ย เพราะว่าตัวคูณมันจะไปมากกว่านี้อีกครับอีกประมาณน่าจะสองเท่าปะ ดาว โอ้ย ถ้าได้ดาวนี่ได้ได้มะเขือต่อเลย หัวใจ นี่แหละ พันห้า อีกทีเดียวขอทุนคืนเพื่อน ไหนอะเออ มีอะไรไหม โอ้เรียบร้อยครับ อีกที อืมได้ ได้สามตัว ขอย้ำอีกทีเออนี่แหละมันต้องเปิดมาอย่างนี้หมีแดง อืมหมีแดง โอ้โห ยังไงสิ ปุ๊บอุ้ยไม่ได้ อะไรวะ มาหัวใจมา อืม หมีส้มดาวก็ได้ ไม่ได้เลย ไม่ให้กูเลยเพื่อน เออ ไหลให้หน่อย โอ้ เออได้มะเขือมะเขือยาว เอ้ามีอะไรต่อได้ปะเนี่ย ไม่ได้ครับ เอาแตกในว่ะ สี่ scatter ด้วย มา มา ได้แล้ว มันต้องแตกกันละเพื่อนแตกในขนาดนี้ ตัวคูณ เออเออ อย่าว่าวขอขอร้องอย่าว่าว จะจ่ายทีเดียวก็ได้แต่อย่าว่าว อี เอ้า เออจ่ายก่อนหัวใจปะ โอ้หัวใจ อะไรวะ อืมอย่าอย่าว่าวโอ้โหอุตส่าห์แตกในมาเฮ้ย มีคูณอยู่ อืม อืมได้มาหนึ่งดอกละ ตรงนี้คูณเยอะนะครับตรงนี้คูณเริ่มเยอะนี่คูณตรงนี้มีคูณหกสิบสี่ละ ตรงนี้คูณร้อยยี่สิบแปด เออ จ่ายไปเพื่อนอีก เหลืออีกห้าหมุนน่ะ อย่าว่าว เฮ้ยแตกในนะเว้ยมึงกูจะขาดทุนเหรอวะเนี่ย เอาคูณสองร้อย มัน ยังไงอะ ทำไมมันไม่ได้วะฮะ มันเป็นเพราะอะไรวะ ข้องใจจริงๆเลย ข้องใจ อุตส่าห์แตกในเมื่อกี้เนี้ย แตกในมาได้นะเว้ยแต่ มันควรจะแตกอะเมื่อกี้เนี่ยมัน กักมัน มันควรจะจ่ายแค่เมื่อกี้นั้นนึกออกปะ อุตส่าห์แตกในมาตั้ง แล้วไม่ได้แตกในสามตัวแตกในมา scatter สี่ตัว แล้วมึงก็ว่าว อืม มึงจ่ายกูมาเดี๋ยวนี้เลย อืม มีอะไรต่อไหม โอ้ หน่วงใส่กูอีก เออนั่นแหละ สบายใจ เออ แหละ อืม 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 เอาให้หมด ครับ เอาให้หมดไป นี่อ่ะ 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 ทีในฟรีเกมกูนะ ไป อืม เกมแม่ง แตกในมาอะไรมาก็ไม่จ่าย ขนาดแตกในมานะเมื่อกี้นะกะว่าโอ้โหยัง ยังไงก็ แตกหมื่นอะยังไงเมื่อกี้อย่างยังไม่ได้ไม่ได้ยังไงมันก็ต้องขึ้น หลักหมื่นนะครับ เรียบร้อยไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ